ดาราสาวคนนี้ลั่นอยากทำงาน ยืนยันที่ผ่านมาไม่รู้เรื่องฉาวอดีตผู้จัดการ งานนี้เจ้าตัวลั่นต้องดำเนินคดีถึงที่สุดสำหรับประเด็นมิว ปายา หลังจากที่โดนอดีตผู้จัดการโกงเงินสูญกว่า 2 ล้านบาท ทำให้เสียชื่อเสียง โดยล่าสุดวันนี้ 11 เมษายน มิว ปายาได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยความในใจว่าบทเรียนราคาแพง จากความรักและความไว้ใจ เรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตสำหรับมิวกี้ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เสียเงิน เสียคนที่เรารัก และที่สุดคือเสียใจมากที่สุด และเสียชื่อเสียง ตั้งแต่เรื่องเกิดจนถึงตอนนี้ รู้ถึงเหตุการณ์มากมายที่ผู้จัดการคนเก่าได้ทำเอาไว้ ทำให้หลายๆท่านไม่อยากร่วมงานกับมิวกี้ เรื่องนี้เสียใจจริงๆ เพราะที่ผ่านมามิวกี้ทำงานทุกๆงานด้วยความเต็มที่และตั้งใจ ไม่เคยผิดนัดเบี้ยวงานหรือไม่ทำตามตรงมาดีเลย วันนี้เรื่องแดงขึ้นมิวกี้ทั้งถูกเงินและทำลายชื่อเสียงจากการโกหกและทำให้มิวกี้เสียหายมากมายจากคนคนหนึ่ง เป็นสิ่งที่เจ็บปวดมาก ตอนนี้สภาพจิตใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังคงช็อกอยู่ เพราะเราถูกทำร้ายจากคนที่เรารักและไว้ใจมาก แต่ตอนนี้สิ่งที่อยากทำที่สุดคืออยากทำงาน เพราะงานที่เคยมีหายไปเยอะมาก อยากให้สปอนเซอร์หรือเอเจนซี่ทุกท่านที่ได้ทราบข่าวนี้ได้รับรู้ที่ผ่านมามิวกี้ไม่รู้เรื่องเลยจากใจจริง ขอบคุณสปอนเซอร์และเอเจนซี่หลายๆท่านที่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยังคงให้โอกาสมิวกี้ได้ร่วมงานกัน และยังคงเชื่อมั่นในผลงานของมิวกี้ มิวกี้จะไม่ลืมน้ำใจนี้ และมิวกี้จะทำให้เต็มที่ที่สุด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ทุกกำลังใจและแฟนๆทุกคน ครั้งนี้มันเจ็บปวดมาก แต่มิวกี้จะลุกขึ้นมาสู้เหมือนทุกครั้งที่เคยทำ ถึงมันจะเจ็บแค่ไหนชีวิตก็ต้องเดินต่อ ในส่วนของเรื่องคดีมิวกี้ขอดำเนินการคนผิดจนถึงที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ